สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับในช่วงวิถีพอเพียงนะครับผมวิถีพอเพียงวันนี้นะครับผม เมื่อวานตอนเย็นนะครับผม เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ผมไปซื้อปุ๋ยขี้ไก่มานะครับผมสามกระสอบร้อยนะครับ สามกระสอบร้อยนะครับกับงวดก่อนผมซื้อกระสอบละ50 บาทนะครับก็ได้ไม่ต่างกันนะครับผมซื้อกระสอบละ50 บาท กระสอบเต็มเลยนะครับเขาอัดให้เต็มเลยนะครับผมแต่ว่าร้านนี้ก็คืออีกร้านหนึ่งผมลองซื้อดูนะครับว่าคุณภาพ ขี้ไก่นั้น ดีนะครับหรือ ไม่ดีกว่ากันนะครับผมก็ลองเปรียบเทียบดู2ร้านนะครับผม เจ้าแรกที่ผมซื้อมานะครับผมปลูกผักนะครับสวยมากนะครับผมเห็นไหม นั่นครับ เขียวเลยครับผม แต่ว่าเจ้านี้ผมเอามาลองดูก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าร้านไหนนะครับปุ๋ยขี้ไก่นะครับมีคุณภาพกว่ากันเดี๋ยวผมจะเปิดหน้ากล้องหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ก็คือเมื่อวานตอนเย็นนะครับผมไปซื้อขี้ไก่นะครับที่อำเภอม่วง30นะครับผมนะครับก็แวะไปเยี่ยมเยียนร้านนะครับผมแล้วก็ไปเอาขี้ไก่มาด้วยนะครับ ขากลับนะครับโดนเป่านะครับแอลกอฮอล์นะครับผมถนนสาย ทางลัดจากม่วงนะครับมาบ้านดุมนะครับผม โดนเป่าแอลกอฮอล์แปลกมากครับมีด่านเป่าแอลกอฮอล์นะครับผมทางลัดนะครับทางแคบๆ2เลนนะครับผม โอ้เซ็งเลยนะครับ แต่ว่าเป่า ช่วงโควิดเนี่ยครับอันตรายนะครับ อะไรกันนักกันนาไม่รู้นะครับตำรวจ <coughs> นี่นะครับผมซื้อปุ๋ยขี้ไก่มานะครับ ผมซื้อมา10สอบนะครับผม300นะครับ3สอบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้นับด้วยเมื่อวานไม่รู้ได้เขาโยนให้กี่สอบไม่รู้นะ เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งนะครับ มันได้ไม่เต็มนะครับ สอบก็ตกไปสอบละ35เนาะมันไม่เต็มนะครับ สอบละ50เขาอัดให้แน่นเลยนะอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้3สอบร้อยนะครับ2แล้วนะครับ เอามาลง3นะครับ โคตรเหม็นเลย4นะครับ 5นะครับ 6 7 8 9 10 10สอบพอดีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู ผักที่ผมใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับผมอันนี้คือปลอดสารพิษจริงๆนะครับมีปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวที่ผมใส่นะครับผม ก็ผมจะใส่รองพื้นไว้นะครับรองพื้นแล้วก็ตากดินไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็มาหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาหยอดนะครับ นี่นะครับสวยยังเขียวอยู่เลยนะครับผม ไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะแต่ว่าต้นผักชีเนี่ยครับก็แฟนก็ถอนไปแล้วรอบนึงนะครับก็เอาไป แจกจ่ายเพื่อนร่วมงานกินนะครับหมดแล้วตรงนี้อันนี้คือชุดหลังที่ผมหว่านนะครับ แล้วก็คะน้านะครับที่ผมหว่าน ที่เรียกว่าจะหว่านเป็นก้านะครับผมแต่ว่า แฟนก็ตัดไปผัดหลายรอบแล้วนะผมมันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นั้นที่ผมแยกไปนะครับผม ตรงนี้เป็นผักชีลาวนะครับผม นี่ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวนะครับ ก็สวยนะครับผมนี่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับใส่อย่างเดียวคือปุ๋ยขี้ไก่นะครับรองพื้นทีเดียวจบเลยนะครับผม แล้วก็ มาลดนะครับ ทำให้รดมันก็ไม่สวยนะครับ ดินมันจะแข็งช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ อันนี้เป็น หอมนะครับ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะ มันไม่เหมือน อันนี้นี่รุ่นเดียวกันนะครับผมเนี่ย ต้นพริกนี้นะครับ กับต้นนี้นะครับ ปลูกวันเดียวกันนะครับผม อันนี้ปลูกในแปลงที่มีขี้ไก่แล้วก็ ปรุงดินไว้นะครับผม สำหรับอันนี้นะครับ ผมขุดแล้วก็ผมหยอดผมปลูกในวันนั้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมที่ไว้แล้วก็เอามาแล้วผมก็เลยขุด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 แล้วผมก็ ตีดินเละๆผมก็ปลูกไว้เลยนะครับ มันไม่มีขี้ไก่ไงในตอนนั้นนะครับ ไม่ได้ปรุงไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้นะครับ ก็ความแตกต่างนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ปลูกวันเดียวกันนะครับผม ปลูกวันเดียวกันเลยนะครับ ดูดิครับ ต่างกันนะ <laughs> ต่างกันเลยครับผม ปุ๋ยขี้ไก่สุดยอดครับผม อันนี้คือแนะนำนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ เดี๋ยวไปดูผักกาดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ จะตายแล้วครับผม ที่ว่าเนาะต้นมะเขือเนาะ ก็ ไม่ได้ปรุงดินไว้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผักกาดนะครับผม ตัวนี้เป็นผักกาด ก็ จะประมาณนี้นะครับ สวยเขียวเลย ไม่ได้ฉีดอะไรนะครับผมปลอดสารพิษ ตัวนี้จะเป็นแตงกวานะครับผม แตงกวานะครับ แม่ยายเอามาปลูกไว้นะครับ ก็ปลูกไว้กินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงโมนะผมท่านผู้ชมนะครับ พาไปดูแตงโมกันนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันนะครับผม แตงโมก็เริ่มโตแล้วนะครับ ปลูกไว้พอได้กิน แต่ว่าผมจะมาปลูกจะมาเอารถอีแต๊กมาคาดฝั่งนู้นนะครับ ทำที่ปลูกเพิ่มอีกนะครับผม ช่วงนี้ไม่มีเวลานะครับ ก็เพิ่งจะเคลียร์งานเสร็จนะครับผม แล้วก็ วันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ พื้นที่นะครับ จะติดโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นมันนะครับผม ฝั่งนี้เป็นแตงโมนะครับผม สวยงามครับผม นี่นะครับ อาจจะมีศัตรูนะครับ ก็คือเต่าทอง นี่นี่นี่นะครับ เต่าทองครับผม มากินครับ เต่าทอง เต่าทองกินนะครับ ศัตรูนะครับ ก็ปลูกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าร่องนะครับผม ปลูกไว้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะปลูกอีกอยู่นะครับ ปลูกเป็นรุ่นไปนะครับ แต่ว่าจะหาเวลามานะครับ มาคราดนะผม โอ้ ประมาณ 10 ร่องครับผม นี่แม่ยายหยอดฝั่งนี้ด้วยนะครับ หาเวลามาคราดแล้วก็จะทำแปลงอีกนะครับผม ปลูกนะครับ อันนี้ไถกลบตอซังไว้นะครับ ที่แรกผมใช้รถอีแต๊กไถนะครับผม ตรงนี้ไถไม่เข้านะครับผม รถไถใหญ่เขามาไถฝั่งนู้นให้ เขาก็เลยลากแถวนี้ให้นะครับผม รถอีแต๊กไถไม่เข้านะครับ ก็พอดีนะครับ ผมมาตัดหญ้าคันแทเนาะ ตัดหญ้าตามคันแทไว้นะครับ คันแทเสร็จแล้วก็มาไถให้รถไถใหญ่เขามาไถให้นะครับผม ก็เตรียมดินไว้เพื่อที่จะปลูกปีหน้านะครับผม ก็เอา เขาเรียกอะไร ปอเทือกนะครับผม นี่นะครับ มาหว่านไว้นะครับผม <coughs> น่าจะใช่นี่หรือเปล่า นี่นะครับ แม่ยายมาหยอดไว้ <laughs> นี่ครับ เกิดแล้วครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม วันนี้นะครับ พามาดูนะครับ คุณภาพของขี้ไก่นะครับผม ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ที่ผมซื้อมาใส่ผักนะครับผม สวยงามนะครับ แนะนำนะครับ สำหรับใครที่จะปลูกผักกินเองนะครับ ก็พยายามใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผม ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้ไก่อะไรอย่างนี้นะครับผม ขี้เป็ด เอ้ย ขี้เป็ด <laughs> ขี้วัวนะครับผม แต่ว่าขี้วัวผมกำลังจะมีนะครับผม ผมเลี้ยงวัวไว้นะครับผม ช่วงนี้ก็ซื้อขี้ไก่มาใส่ก่อนนะครับ ก็มีขี้ไก่พวกขี้หมูอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับผม รับรองนะครับ งามแน่นอนครับ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับผม ก็ทยอยทยอยใส่เอานะครับผม ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มเกินนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ